ปลาสาข้อหาดปลานะครับผม ปลาปลาส้วนตีนอะไรก็ไม่รู้ครับมันปล่อยจนหมดลอกเลยครับผม
แปดสิบเมตรหมดหลอดเลย
หมดร้อนแล้ว
ดูได้เกี่ยวตรงไหนของปลาวะเอา
เอ็น พี เอ็กซ์ นะทางงานจะเลิกซื้อยี่ห้อนี้เลย
เฮ้ยโอ้เฮ้ยหางแดงแป๊ดเลยครับท่านผู้ชม
โอ้โหท่านผู้ชมครับหางแดงแป๊ะเลยครับ
ถึงว่าแต่มันวิ่งเต็มที่เลย
หางแดงแป๊ดเลย
มาแล้วครับ
โอ้ยแต่ไม่ได้ติดปากเลยครับผม
เพียนหางแดงครับ
ติดหางแน่เลยมึง
ปสองครับปรากฏคางขึ้นครับผมปสองครับปรากฏคางครับ
ถึงว่าแหละมันวิ่งไปอย่างเดียวเลย
เฮ้ย กรรมการเว้ย
ปล่อยมันมันไม่ขึ้นน้ำปล่อย
เอาเร็วๆกูจะตกปลามั้งเฮ้ยเอาไปขึ้นมาอีนก
มาตกเลย มันไม่ขึ้นมันติด
อีนกไปขี้ปลามาเร็ว
เอายังไงเลยเนี่ย
ติดตรงไหนของปลาวะ
หางละมั้งเนี่ย
แดงไปเลยครับผม
หางอย่างเดียวเลยเนี่ย
ท่านผู้ชมมันแดงไปเลยครับ เอาให้ได้เอาได้อย่าให้ขาดเอาให้ได้
กูนี่ถ้าไม่มุดน้ำ ก็ต้องคีบปลายคนอื่นเขา
ไปแล้วหนู ไปแล้วหนู
อัดเข้ามาไหม
โอ้โห
เอาแล้วกูแม่ง เฮ้ยแบ่งกูด้วยนะกูมาถ่ายวีโอมึงเนี่ย
ไปเลย
กูไม่ได้หางกูไม่สนนะ <laughs> กูต้องขอหางอ่ะ
กดค้างครับผม
เอาเฉพาะหางใช่ไหม
ตัวนี้เขาสู้กับปลากดค้าง
เออ
เอาไปทำอะไร
อยู่ครับผม
ฮะ โอ้วันนี้เมียออเดอร์มาเยอะด้วยหาเอ้ย
เอาแล้วครับแดงแป๊ดเลย
กูว่าเกี่ยวหางแน่ๆอะไรอีเอกมึง
โทรเลยเฮ้ยไอ้วันโทรหาย เอครับเลยโควต้าปลากี่ตัวแล้ว
พี่เบอร์พี่เอดีวันน่ะ
เฮ้ยทำดีใจเย็นใจเย็นเป็นเป็นของเราแล้ววันเป็นของเราแล้ว
นี่ทีครับเนี่ย
วันเป็นของเราแล้วใจเย็น
เกี่ยวหางนี่หว่า
เกี่ยวท้อง
อ้าวแต่ว่าผิดกติกาพี่ไม่ได้เกี่ยวปาก
ตกเป็นกองกลางครับผม ตกเป็นกองกลาง ActionLure ครับ ปลาฟาวครับผม มีความสุขจริงเลยนก
ปลาเปล่าชอบ
ปลาฟาวครับผมไม่ได้เกี่ยวปากตกเป็นของกองกลาง ActionLure ครับ
โอ้ยเมื่อไรจะถึงสายน้ำเนี่ยมา
ใจเย็นหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอีนกโดดลงไป
เฮีย
ลงไปอุ้ม
ตกน้ำแล้วเหรอ
จับหางเลยเปล่า
เกินไปแล้วมั้ง
ไม่ยอมมา
เฮ้ยปลามีเยอะแถวเนี้ย
ไหนพี่บายมันอ่ะ ใช่ปะ บาย ใช่ป่ะ เรียกไปเรื่อยไป
ตกเลยพี่ตกเลยเดี๋ยวผมเล่น
แสดงความรู้สึกหน่อยครับผม
สุดยอดครับโปรเอก เบ็ดเกี่ยวท้องปลาครับ
ไม่ไหวแล้วว่ะ ตกก่อนเลยไม่ไหวแล้วว่ะเดี๋ยวให้มันหมดแรงเลย
โอ้ย สร้าง action ยังไงครับผมเป็ดเกี่ยวท้องได้ครับช่วยบอกหน่อยฮะ ถ่ายวิดีโออยู่ครับผม
เฮ้ยมันยังไม่เจอเบ็ดเลยครับยังไม่เจอปลาเลยครับ
ทำยังไง ทำยังไงครับผมโอ้นั่นไงติดหางไอ้อีนก
โอ้โหเบ็ดเกี่ยวหางครับ
เฮ้ย
เบ็ดเกี่ยวหางครับ
เกี่ยวหางครับเสร็จครับ
เกี่ยวหาง โอ้สร้าง action ไงวะเร็วเร็วเร็ว
เหี้ยเป็นเกี่ยวหาง
เอาเอา action มันไหมครับ กอมาแล้วก็กระตุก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 
กระตุกให้มันเกี่ยวหางอะ
เอาเร็วๆเฮ้ยเฮ้ย
มันไม่เข้า
ว่าแล้วมันวิ่งจัง
ไอ้น้องมึงโดดมาจับดิ
นี่น่าวิ่งจัง
นะ
ถึงว่าแล้วมันไปแบบโอ้โห
คุณนกแสดงความรู้สึกกับปลาหน่อยครับผม
ไม่ไหวปลาตัวนี้ไม่อยากได้เลยครับ
รู้สึก กูรู้สึกไม่ค่อยดีเพราะตอนนี้กูยังไม่ได้ เมื่อไหร่มึงจะเอาขึ้น
เร็วๆปลาเตือนมาแล้ว
มันเอาขึ้นได้ที่ไหนเรา
ปลาเตือนมาแล้วไอ้วันลงไอ้วันลงไป เร็วๆโอ้ยยี่สิบโลเร็วๆเดี๋ยวทีมลงไปน้ำแล้ว
มามาแล้วมาแล้ว
ชีพอยู่ไหนล่ะ
ไอ้
โทรศัพท์โทรศัพท์
นี่นี่นี่โทรศัพท์โยนไว้ก่อนเร็วๆช่วยมันหน่อยช่วยมันหน่อย
มันจะหลุดเพราะวันนี่แหละดูนะ
ถอดกางเกงเลย
หลุดเพราะวันนี่แหละดูนะ
เร็ว เร็ว
อ้าว
เฮ้ยระวังเงี้ยงมันนะมึงเฮ้ย โอเค
โอ้โหไปแล้วครับพี่น้องครับรอบสองตื่นในวัน
ตกใจมันตกใจมันตกใจวันครับผม สร้างสร้างชันไงครับผม
กระตุกเบาๆครับ
แล้วเดี๋ยวเบ็ดมันจะเกี่ยวท้องเอง
ใช่
เก่งมากครับ นี่แหละครับศิษย์ป่าสักเข้าไปอย่างนี้ครับผม
ปลาปลาครับ
กอเบาๆแล้วก็กระตุกเบาๆ
เหี้ยเปล่าเปล่า
สี่นาทีกว่าแล้วเย็ดโด มาแล้วมาแล้วเอาเอา
แล้วจะเอายังไงเนี่ย
จับเงี้ยงยกเลย
มีสวิงป่ะหัวมันเข้าสวิงได้ก็จบแล้วเนี่ย
ไปเอาเอาครีมหนีบหางมา
ดีพายเลย
จะยกขึ้นเหรอ
ไปอุ้มแม่งขึ้นมาเลย
โอ้โห
ไอ้นกวิ่งไปหาสวิงมาได้เร็ว
หญิงที่ไหนแล้ว
นี่นี่แถวๆนี้
นะครับ มีสวิงไหมครับ
บอมบอมบอมมี
นี่ นี่เอาเอาปลากูจะได้ตกมันเนี่ย
เอากระบอมมาดูมัน
กูจะได้เห็นหน้าปลาไหมครับผม
บอมเมียนเม็ดนี่
นี่ไงโอ้ยติดกี่ตัวเว้ยติดกี่ตัว
โอ้เบ็ด สี่เอ็กซ์
ดูดู
กับ สี่ เอ็กซ์ อะ
ดูปลาดูปลา เอาลงไปช้อนมันดิเนี่ยยกมันสวายอ่ะ
โอ้ย
ไอ้วัน ตัวนี้กินทั้งครอบครัวเลยนะมึงเร็วลงไป
กินทั้งหมู่บ้านเลยนะเว้ย
เฮ้ยระวังหลุดระวังหลุด
ไม่หลุดหรอก สี่ เอ็กซ์ สองตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปยืมสวิงก่อนนะครับผม
ไม่เข้ามา
ทำเพื่อครอบครัวของมันครับไม่ใช่หรอก พี่มีสวิงไหมครับขอยืมหน่อยครับผม ข้างในมีสวิงไหมครับขอยืมหน่อยครับ เอาเดินไปผิดแล้วไปทางนู้น ไม่มีวันเดินไปทางนู้นนี่ โอ้เดินไปสุดทางเลยตรงนู้นต้องมีสักคนอ่ะ โหลดไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่ไหว